วิชาองค์การและการจัดการสมัยใหม่ รหัสวิชา สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หน่วยที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการองค์การ แนวคิดเกี่ยวกับการจัดองค์การ เชสเตอร์ ไอ เบอร์นาร์ด กล่าวว่าองค์การเป็นระบบของการร่วมมือร่วมใจกันของมนุษย์ การจัดองค์กรจึงเป็นการตัดสินใจเลือกวิธีการในการจัดแบ่งกลุ่มกิจกรรมและทรัพยากรต่างๆขององค์การออกเป็นหมวดหมู่อย่างเป็นระเบียบ เพื่อให้การประสานงานระหว่างกลุ่มกิจกรรมและกลุ่มบุคคลต่างๆ เป็นไปอย่างดีและมีประสิทธิภาพ สอง ความหมายของการจัดองค์การ การจัดองค์การหมายถึงการจัดระบบความสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆ ของงานและบุคคลในองค์กรโดยกำหนดภารกิจ อำนาจหน้าที่ ความรับผิดชอบให้ชัดเจน เพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจขององค์การบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ กระบวนการจัดการองค์การ ขั้นตอนที่หนึ่ง การพิจารณาแยกประเภทงานและจัดกลุ่มงาน ขั้นตอนที่สอง ทำคำบรรยายลักษณะงาน ขั้นตอนที่สาม การจัดวางความสัมพันธ์ของงาน หก องค์ประกอบของการจัดองค์การ องค์การประกอบด้วย หนึ่ง อำนาจทางการบริหารจัดการ สอง การกำหนดหน้าที่ของการงาน สาม การแบ่งงาน สี่ หน่วยงานสำคัญขององค์กร ห้า สายการบังคับบัญชา หก ช่วงการควบคุม เจ็ด เอกภาพในการบังคับบัญชา ลักษณะการควบคุมแบบต่างๆ หนึ่ง ช่วงการควบคุมแบบกว้างมาก สอง ช่วงการควบคุมที่กว้าง สาม ช่วงการควบคุมที่แคบ เจ็ด การจัดโครงสร้างองค์กร โครงสร้างองค์กรตามหน้าที่งาน เป็นโครงสร้างที่จัดขึ้นโดยแบ่งไปตามประเภทหรือหน้าที่งาน เพื่อแสดงให้เห็นว่าในแต่ละแผนกนั้นมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง การจัดโครงสร้างองค์การ โครงสร้างองค์การแบ่งตามหน้าที่ เป็นโครงสร้างที่จัดตั้งขึ้นโดยแบ่งไปตามประเภทหรือหน้าที่งาน เพื่อแสดงให้เห็นว่าในแต่ละแผนกนั้นมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง โครงสร้างองค์การตามสายงานหลัก เป็นการจัดรูปแบบโครงสร้างให้มีสายงานหลักและสายมีสายการบังคับบัญชาจากบนลงล่าง ลดหลั่นเป็นชั้นๆ จะไม่มีการแต่งตั้ง หรือสั่งการแบบข้ามขั้นตอนในสายงาน โครงสร้างองค์การแบบคณะที่ปรึกษา เป็นการจัดโครงสร้างองค์การ โดยให้มีที่ปรึกษาเข้ามามีส่วนช่วยในการบริหารงาน เพราะว่าที่ปรึกษาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเฉพาะ โครงสร้างองค์กรแบบอนุกรม เป็นหน่วยงานช่วยบางทีเรียกว่าหน่วยงานแม่บ้าน ซึ่งเป็นงานเกี่ยวข้องกับงานธุรการ งานอำนวยความสะดวก เช่น งานเลขานุการ งานตรวจสอบภายใน เป็นต้น โครงสร้างองค์การแบบคณะกรรมการบริหาร เป็นการจัดโครงสร้างองค์การ โดยให้มีการบริหารงานในลักษณะของคณะกรรมการ เช่น คณะกรรมการบริหารงานรถไฟแห่งประเทศไทย หรือคณะกรรมการ อสมท <coughs> คณะกรรมการบริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ เป็นต้น บทสรุปคือ การจัดองค์การจัดการองค์การมีลักษณะเฉพาะตัวแตกต่างกัน เนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างผู้ควบคุมองค์การ ต้องการอำนาจควบคุมองค์การมากน้อยเพียงใด ซึ่งทุกฝ่ายต้องเข้าใจเกี่ยวกับความหมายการจัดองค์การ ประเภทองค์การ องค์ประกอบ โครงสร้างขององค์การ อำนาจหน้าที่ ความรับผิดชอบ รวมถึงการมอบหมายงานให้บรรลุวัตถุตามวัตถุประสงค์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยที่หนึ่งครับ บรรยายโดยว่าที่ร้อยตรีประภา รัตนาวิน ครูผู้ช่วยแผนกวิชาการจัดการสำนักงาน